ขอน้ำกิน
พี่หลังบอกว่าดูแล้วทำให้ติดเวลาไม่ได้ดูก็คิดถึงครูและทีมนะครับโหขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ จริงๆแล้วก็พยายามดูให้ควบคู่กัน พยายามดูควบคู่คืออะไรคือหนึ่งนะหนึ่งนะคือเราดูแล้วเนี่ยให้รู้ว่าหลักการซื้อขายเนี่ยจริงๆมันมีมันเหมือนกับ ถ้าถ้ามันเหมือนกับสมัยก่อนตอนเด็กๆผมผม ผมว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับการการดูเรื่อยๆมันก็ทำให้เราคุ้นเคยเวลาที่เราชอบอ่ะเราก็สามารถเข้าราคาได้ถูกเนื้อออกมาในการซื้อขายนะครับเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบนั่นได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะเข้าใจมากขึ้นง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเลยเนี่ยเวลาที่เราซื้อขายบางทีไม่แน่ใจนะครับเนาะบางทีเราก็จะ
ค่ะ
ไม่กล้าหรือว่าไม่เข้าใจในหลักการซื้อขายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วไม่ไม่ยากหรอกครับแต่เราต้องดูให้ออกก่อนนะครับว่านั่นยังไงบ้างนะครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยครับเนาะ
ไม่ต้องเกรงใจนะ ใช่
เราก็ตั้งใจทำงานอยู่แล้วครับเนาะ